สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ตูนพามาเรเทหาดนราทัศน์แล้วแหละ นราธิวาสบ้านเราเป็นหนึ่งในจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ที่มีทะเลสวยๆ ไม่แพ้จังหวัดอื่นๆเลยค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือหาดนราทัศน์แห่งนี้ หาดนราทัศน์ตั้งอยู่บนถนนสายพิชิตบำรุง ในตำบลบางนาค อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส เป็นชายหาดที่มีความกว้างขวาง ยาวประมาณ 5 กิโลเมตร จรดกับปลายแหลมปากแม่น้ำบางนาราทางทิศใต้ มีหาดทรายขาวสะอาด น้ำทะเลสีเขียวอมฟ้า ไล่สีกันอย่างสวยงามค่ะ นอกจากบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้ว หาดนราทัศน์แห่งนี้ยังเป็นสถานที่จัดการแข่งขันเรือกอและประจำปีอีกด้วย และบริเวณใกล้ๆ ก็จะมีหมู่บ้านชาวประมง ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางนารา มีเรือกอและจอดอยู่ให้ชมมากมายบริเวณเวิ้งอ่าวด้วยค่ะ หาดนราทัศน์มีความร่มรื่นไปด้วยทิวสนมากมาย ลมพัดเย็นสบาย และก็ค่อนข้างเงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัว เหมาะกับการมาพักผ่อนที่สุดเลยค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่หาดนราทัศน์ ถ้าตรงมาจากตัวเมืองนราธิวาส ให้ขับรถไปตามถนนสายพิชิตบำรุง ประมาณ 2 กิโลเมตร ก็จะเจอชายหาดนราทัศน์ อยู่ตรงสุดสายถนนเลยค่ะ ถ้าใครมีโอกาสมานราธิวาส อย่าลืมมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะคะ ดินแดนปลายด้ามขวานแห่งนี้ รอการมาเยือนของเพื่อนๆอยู่ค่ะ